ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ร่วมทำบุญกับบัวขาว Banchamek เพื่อสมทบทุนซ่อมแซมศาลาการเปรียญหลังเก่าที่ทรุดโทรมณวัดบ้านโนนสวรรค์ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นวัดที่บัวขาว Banchamek เคยอาศัยข้าวก้นบาตรเมื่อสมัยเรียนปเด็กเล็กถึงม สาม วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ตั้งกองกฐินที่บ้านบัวขาว แปด พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิการ่วมชมการแข่งขันชกมวย รวม ยี่สิบเจ็ด คู่ และวันที่ เก้า พฤศจิกายน เวลา สิบสี่นาฬิการ่วมทอดกฐินที่วัดบ้านโนนสวรรค์ท่านสามารถร่วมทำบุญได้ด้วยการโอนเงินผ่านธนาคารทหารไทยเลขที่บัญชี สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สาม แปด สี่ เจ็ด บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีนายสมบัติ Banchamek แล้วส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่ ไลน์ ไอ ดี Banchamek underscore จี วาย เอ็ม หรือร่วมทำบุญด้วยการสั่งซื้อเสื้อระฆังดังกังวานเพียงตัวละ สองร้อย บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและติดต่อสั่งซื้อเสื้อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สอง หนึ่ง บุญกุศลความดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องสร้างเอง